มีสีม่วงนะคะ มีสีม่วง มีสีชมพูนะคะ มีสีม่วง มีสีชมพู รุ่นนี้จะเป็นลายเกสรขึ้นมาแบบนี้นี่นะคะ
มันมีเฉพาะบางสี เออ
ตัวเกสรนะคะตัวนี้จะเป็นงานคอถังค่ะ
เอองง
ยอหญิงกอไก่ 13 รุ่นนี้
เออบางอันก็มีบางอันก็ไม่มี
1,550 บาทนะคะ
อันเนี้ย
1,550 บาทนะคะ
เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
1,550 บาทนะคะ รุ่นนี้
ข้างหลังมีข้างหลังไม่มี
พี่น้ำดาขอ40สีม่วงตัวหนึ่งได้ไหมพี่ สีม่วงนะคะ สีชมพูเดี๋ยวดาใส่สีม่วงให้ดูนะ แล้วก็มีขาว แล้วก็มีเขียวนะคะ แล้วก็มีเขียวค่ะ รุ่นนี้ 1,550 บาท เป็นลายเกสรนะคะ เป็นเกสรเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อเงาเล็กน้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีชมพู มีม่วง มีขาว แล้วก็มีเขียวยอหญิงกอไก่13 รหัส 13 ค่ะ เดี๋ยวดาใส่รุ่นนี้ให้ดูนะ ตัวคอเสื้อนะคะ เป็นคอถังจะทำให้ผู้สวมใส่นะคะ ดูสวยขึ้นเลยนะ เพราะว่าตัวคอถังเนี่ยเขาเรียบร้อยนะคะ ใส่ไปงานไหนก็ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ชมพูก็เป็นชมพูกะปินะคะ สวยทุกสีเลยนะคะ สวยทุกสีเลย เดี๋ยวดาขอใส่สีม่วงให้ดูนะ ม่วงก็สวย ม่วงเขาเป็นม่วงตุ่นๆนะคะ จะเป็นม่วงอ่อนม่วงตุ่นๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวดากลับมาให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ ใครชอบสีไหนสามารถแจ้งดาได้เลยนะคะ ยอหญิงกอไก่13นะคะ ยอหญิงกอไก่13 สีชมพู สีเขียว สีขาว แล้วก็สีม่วงนะคะ เดี๋ยวดาขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวดากลับมานะ
ตัวจัง
นะคะ แล้วก็มีเกสรนะคะ ที่ตัวแบบนี้นะคะ เป็นลายดอกไม้ คอถังเนื้อผ้าเนื้อเงาค่ะ แขนจะเป็นแขนกระบอกตรงแบบนี้นะคะ เป็นงานแขนกระบอกตรงแบบนี้นะคะ สีม่วงนะคะ มีม่วงนะคะ มี ขาวนะคะ มีม่วง มีขาว มีเขียว มีชมพูนะคะ รุ่นนี้ 1,550 บาทนะคะ ยอหญิงกอไก่13 ยอหญิงกอไก่13 ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ท่านใดรับนะคะ สามารถแจ้งรหัสและก็สีแล้วก็ตามด้วยไซส์ได้เลย รอบอก 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ อันนี้คือสีม่วงนะคะ รุ่นนี้คือสีม่วงนะคะ คือสีเดียวกันกับที่เราใส่เลยนะ ใครชอบสีม่วงนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อรุ่นนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็สีขาว <coughs> นะคะ อันนี้คือสีขาวนะคะ สีขาว สีขาวค่ะ สีเขียว นะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียว แล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะ ยอหญิงกอไก่13